สามพันที่พี่ยืมผมไปอ่ะพี่เอาไปเลยผมรู้อยู่แล้วว่ายังไงทวงไปก็ไม่ได้พี่เอาไปเลยผมยกหนี้ให้ ผมโทรหาพี่ตลกนะครับที่นามสกุลเชิญยิ้มเหมือนกันไปทั้งวงการแล้วยืมมาทั้งวงการแล้วมันป่นปี้ไปหมดแล้วคือพี่ต้องคิดในมุมกลับกันด้วยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคนที่เขาแบบมีปัญหาชีวิตเหมือนกับพี่อ่ะเขาจะทำยังไง พี่คิดแต่มุมของพี่เองอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง
กลายเป็นประเด็นเดือดไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมกับกรณีที่คุณจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มไปออกรายการโหนกระแสเผชิญหน้ากับแม่ปูนาเจ้าหนี้นะคะที่ขึ้นป้ายทวงหนี้เกือบ สามแสนกลางห้างดังโดยระหว่างให้สัมภาษณ์มีเจ้าหนี้โผล่มาแฉคุณจั๊กกะบุ๋มเพิ่มเติมกันเต็มไปหมดขณะที่เจ้าตัวก็ยืนยันเนี่ยไม่หนีหนี้แน่นอนจะทยอยเคลียร์คืนแต่ในตอนนี้ยังไม่มีจ่ายล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่ตั๊กศิริพรอยู่ยอดก็ได้มีการแชร์ภาพของเจ้าหนี้รายหนึ่งของคุณจั๊กกะบุ๋มที่ไปแจ้งความในวันนี้และระบุแคปชั่นชวนสงสัยนะคะทำนองที่ว่าคนเราทำกรรมอะไรไว้กรรมนั้นย่อมคืนสนองจ้ะไม่เพียงเท่านั้นค่ะยังมีอินฟลูเอนเซอร์ดังอย่างคุณปอนนะคะที่มักจะทำคอนเทนต์สรุปข่าวสนุกๆให้คนได้ดูกันก็ได้ออกมาแฉอีกคนนะคะว่าคุณจั๊กกะบุ๋มเคยยืมเงินตนเช่นกันในจำนวน สามพัน บาทแต่วันนี้เจ้าตัวค่ะประกาศบอกยกให้เพราะรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็คงไม่ได้คืนค่ะจากกรณีประเด็นเดือดที่คุณจั๊กกะบุ๋มนะคะถูกขึ้นป้ายทวงหนี้กลางห้างจนนำไปสู่การออกรายการโหนกระแสนั้นหลังจบรายการไปแล้วทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยได้มีการออกมาขยี้ถึงเรื่องนี้อีกครั้งในรายการข่าวใส่ไข่ค่ะซึ่งได้เผยนะคะว่าวันนี้เหมือนจั๊กกะบุ๋มเนี่ยพยายามจะพูดนะแต่เหมือนพายเรืออยู่ในอ่างคือมันหาทางออกไม่ได้มันวนอยู่ในอ่างไม่ไปไหนสุดท้ายก็ได้แต่พูดวนๆว่าผมเนี่ยบอกเขาแล้วว่าผมเป็นหนี้เป็นสินอยู่ผมไม่มีไม่หนีไม่จ่ายผมก็ต้องหาเงินวันละสี่หมื่นจ่ายหนี้นอกระบบด้วยการจัดการของเงินแล้วเนี่ยคุณต้องจัดการด้วยการเอามาให้คนที่เขาลงทุนก่อนเขาพูดเยอะวนๆจนกระทั่งทางฝั่งของแม่ปูนาเขาทนไม่ได้เขาปิดหูเขาจะยกหนี้ให้เลยเขาบอก สองแสนแปดหมื่น เนี่ยเขาเอาให้เลยก็กลายเป็นว่าก็มีคนอื่นๆที่เป็นคู่กรณีของคุณจั๊กกะบุ๋มที่ไปยืมเงินเขาหลายคนเนี่ยเจ้าหนี้ส่งข้อความเข้ามาเป็นร้านเครื่องเสียงก็มีเป็นนักดนตรีเป็นวงดนตรีก็มีอะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมายเลยนุ้ยเชิญยิ้มก็มีนุ้ยก็โดนแล้วผมก็ถามว่ารู้ไหมว่าจั๊กกะบุ๋มเนี่ยคุณทำแบบนี้คุณจบเลยนะวงการคุณจะไปยืมเงินคนในวงการที่ไหนได้ ซึ่งเขาบอกว่าอ๋อพี่หนุ่มยืมคนในวงการมาหมดแล้วเขาพูดหน้าตาเฉยอย่างนี้เลยเขาบอกว่าเขายืมมาหมดแล้วเหมือนเขาทำใจยอมรับแล้วว่าอะไรจะเกิดก็เกิดเขาไม่มีไม่หนีไม่จ่ายแต่เงินที่ได้มาเขาก็ให้ผมดูในไลน์นะขอโทษนะแม่งเป็นสิบเลยสิบเจ้าที่ทวงเงินเขาเต็มเลยเขาบอกว่าเขาโดนเพื่อนโกงทำให้ตัวเองเนี่ยล้มละลายแต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องเอาความเดือดร้อนไปใส่คนอื่นถามว่าขายได้ไหมเขาขายได้สิบางวันแกไปเนี่ยคืองานเขาเลิกสามทุ่มไปถึงเสร็จห้าโมงกว่าจั๊กกะบุ๋มเก็บร้านไปแล้วถามว่าไปไหนเขาขายหมดแล้วคือเขาขายดีแต่เงินเขาเอาไปจ่ายหนี้นอกระบบเขาว่าอย่างนั้นแทนที่จะเอามาใช้ทางแม่ทางต้นทุนนี้ก่อนถ้าเป็นพี่นะจะใช้ทางแม่ก่อนเพราะว่าจะได้เอาของมาขายต่อยอดใครจะโง่เอาไปจ่ายหนี้นอกระบบก่อนแล้วมันเหมือนทุบหม้อข้าวตัวเองแขกแต่ละคนวิธีการมันไม่เหมือนกันวันนี้พี่ปล่อยพูดไปเกือบสามชั่วโมงแต่ก็พูดเหมือนเดิมซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เองค่ะท่านผู้ชมอย่างที่พี่หนุ่มได้กล่าวไปเมื่อข้างต้นนะคะว่าหนึ่งในเจ้าหนี้ก็มีคุณนุ้ยเชิญยิ้มสามีของแม่ตั๊กศิริพรอยู่ด้วยซึ่งทางด้านของแม่ตั๊กนะคะก็ได้มีการเคลื่อนไหวใน ไอ จี เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกันค่ะโดยการแชร์ภาพของเจ้าหนี้คนหนึ่งนะคะที่ได้โพสต์ว่าวันนี้ผมเดินทางมาแจ้งความเอาผิดกับตลกที่กำลังเป็นข่าวฉ้อโกงโดยตลกรายนี้รับเงินค่าเครื่องเสียงจากร้านอาหารที่ผมไปติดตั้งมาแล้วแต่ไม่ยอมชำระให้กับทางร้านเราตั้งแต่เดือนหกปีที่แล้วเป็นจำนวน หกหมื่นห้าพัน บาทจนมาถึงวันนี้ชำระมาแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นแล้ววันนี้ตลกรายนี้ก็ยังไม่ได้ให้คำตอบวันนัดชำระยอดที่เหลือกับทางร้านเราเลยทวงถามไปก็ไม่ยอมให้คำตอบใดๆทั้งสิ้นรายละเอียดทั้งหมดผมจะเอามาลงให้ทราบอีกครั้งครับโดยแม่ตั๊กค่ะก็ได้แชร์โพสต์นี้นะคะแล้วก็ระบุแคปชั่นว่ารู้จักน้องบาสเจ้าของ พี เอส Stereo บ้านหม้อมาหลายปีพี่ตั๊กบอกเลยบ้านนี้เป็นคนใจดีดีทั้งบ้านถ้าใครทำให้น้องบาสโกรธได้นี่นะมึงต้องพิจารณาตัวเองได้แล้วน้องบาสทำบุญใจบุญช่วยคนเยอะมากพี่ขอให้บุญกุศลในความเป็นคนดีของบาสเนี่ยจงคุ้มครองอย่าให้คนผ่านหรืออันตรายใดๆมากล้ำกลายน้องบาสและครอบครัวได้อีกเลยคนเราทำกรรมอะไรไว้กรรมนั้นย่อมคืนสนองจ้ะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะก็ยังมีอินฟลูเอนเซอร์ดังอย่างคุณปอนนะคะที่มักจะออกมาทำคอนเทนต์สรุปข่าวสนุกๆให้คนได้ดูกันเชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะคะก็ได้ออกมาแฉอีกนะคะว่าคุณจั๊กกะบุ๋มเนี่ยเคยยืมเงินเข้าไปเช่นกันนะคะ สามพัน บาทแต่วันนี้เจ้าตัวประกาศบอกว่ายกให้เพราะรู้อยู่แล้วยังไงก็ไม่ได้คืนแน่ๆนะคะโดยทางด้านของคุณปอนนะคะได้กล่าวว่า สามพัน ที่ยืมผมไปพี่เอาไปเลยผมรู้อยู่แล้วว่าทวงไปยังไงก็ไม่ได้ผมยกหนี้ให้พร้อมกับเปิดภาพแชทที่คุยกับคุณจั๊กกะบุ๋มขึ้นมาค่ะเผยให้เห็นว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมคุณจั๊กกะบุ๋มได้ทักไปนะคะว่าปอนครับพี่ลำบากพี่ขอยืมเงินติดตัวสัก สามพัน สิทางด้านของคุณปอนค่ะได้ตอบกลับไปนะคะว่าเป็นอะไรหรือเปล่าพี่ซึ่งทางด้านของคุณจั๊กกะบุ๋มนะคะก็ได้บอกว่าพี่มีมรสุมนิดหน่อยสิ้นเดือนเนี่ยน่าจะดีขึ้นพี่รบกวนน้องนะไม่อยากเอ่ยปากเลยสุดจริงๆพร้อมกับส่งอีโมจิร้องไห้มาด้วยนะคะซึ่งทางด้านของคุณปอนเนี่ยก็ได้ถามว่าคืนตอนไหน คุณจั๊กกะบุ๋มนะคะก็ส่งเลขบัญชีมาทันทีเลยพร้อมกับบอกว่าขอบพระคุณมากๆที่ช่วยเหลือพี่ ซึ่งทางด้านของคุณปอนค่ะก็ได้ถามกลับไปอีกทีนึงนะคะว่าคืนวันที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็ได้คำตอบกลับมาคือวันที่สามสิบเอ็ดซึ่งทางด้านของคุณปอนค่ะก็ได้โอนเงินไปทันทีจนกระทั่งถึงกำหนดคืนเงินค่ะตามที่ตกลงกันไว้แต่เจ้าตัวก็ยังไม่คืนนะคะจึงได้ทักไปทวงถามในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ซึ่งก็เลยกำหนดที่ตกลงกันมาไว้แล้วนะคะทางด้านของคุณจั๊กกะบุ๋มก็ได้ตอบกลับมานะคะแต่ว่าไม่ได้มีการโอนเงินคืนแต่อย่างใดค่ะจนนำไปสู่การทวงบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นตลอดเดือนกุมภาพันธ์โดยก็ได้รับการตอบกลับแบบเดิมๆนะคะคือขอเวลาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้คืนค่ะหนุ่มปอนนะคะได้กล่าวด้วยนะคะว่าที่พูดมาทั้งหมดนี้นะไม่ได้ทวงยกประโยชน์ให้เอาไปเลยเพราะว่านั่งดูรายการโหนกระแสวันนี้กว่าจะมาถึงผมก่อนที่จะพูดถึงกรณีของคุณบาสค่ะเจ้าของร้านเครื่องเสียงที่ตอนนี้เข้าไปแจ้งความแล้วและยังได้บอกอีกนะคะว่าตอนนี้เจ้าตัวได้โทรหาตลกนามสกุลเชิญยิ้มเหมือนกันนะคะเขาบอกว่ายืมไปทั้งวงการละจนป่นปี้ไปหมดแล้วก่อนที่จะทิ้งท้ายนะคะฝากถึงคุณจั๊กกะบุ๋มว่าควรคิดถึงคนที่เขามีปัญหาเหมือนกันด้วยว่าเขาจะทำยังไงไม่ใช่มองแต่มุมของตัวเองซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยากให้คิดใหม่ตั้งใจทำงานแล้วก็คืนเงินคนอื่น
พันที่พี่ยืมผมไปอ่ะพี่เอาไปเลยผมรู้อยู่แล้วว่ายังไงทวงไปก็ไม่ได้พี่เอาไปเลยผมยกหนี้ให้นะครับวันนั้นยี่สิบสามมีนาคมพี่ทักผมมาพี่บอกว่าปอนครับพี่ลำบากขอยืมเงินติดตัวสัก สามพัน สิครับหืมนี่ผมบอกว่าหืมเป็นอะไรหรือเปล่าพี่พี่มีมรสุมนิดหน่อยสิ้นเดือนน่าจะดีขึ้นพี่รบกวนนะน้องไม่อยากเอ่ยปากเลยสุดจริงๆเนี่ยยี่สิบสามมกราผมก็คืนตอนไหนครับพี่พี่บอกสิ้นเดือนนี่แล้วส่งเลขบัญชีมาเลยส่งเลขบัญชียังไม่ได้อันนี้เลยไทยพาณิชย์นรเศรษฐ์นี่นะขอบพระคุณน้องมากๆที่ช่วยเหลือพี่อ่ะวันที่เท่าไหร่ฮะผมถามว่าคืนวันที่เท่าไหร่ เขาบอกสามสิบเอ็ดขอรับทีโพผมโอนเลยนี่ สามพัน โอนเลยสามสิบเอ็ดนะครับคือคืนวันที่สามสิบเอ็ดมกรานะเสร็จปั๊บนี่ครับขอบคุณนะครับน้องชายครับพี่หนึ่งกุมภาทักไปพี่บุ๋มครับ ผมผมส่งเบอร์ผมไปแล้วบอกว่าพร้อมเพย์ครับหลังจากนั้นสองกุมภาเขาตอบจ้า ผมก็งงอะไรวะจ้าวันนี้นะครับนี่ผมบอกวันนี้นะเออสองกุมภาวันนี้นะครับพี่บุ๋มบอกพรุ่งนี้นะครับอ้าวผมก็เลยบอกอ่ะโอเคพรุ่งนี้นะครับพี่ พี่บุ๋มวันที่สองตอบกลับมาขอรับ ผ่านไปสี่วันวันที่หกกุมภาพี่บุ๋มครับผมขอก่อนห้าโมงครับพี่ทีโพทีโพอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะไม่เลื่อนแล้วนะพี่นี่นะเจ็ดกุมภาผมถามมาอีกทีโอนมายังครับเขาขอเลขเลยขอเลขเหมือนป้าปูนาเลยนี่ขอเลขไปอย่างงี้ขอเลขหน่อยจ้าผมก็บอกนี่ไงส่งไปแล้วส่งไปตั้งนานแล้วเออสิบสองกุมภายังไงพี่ เงียบหายยี่สิบเอ็ดกุมภา เมื่อไหร่จะคืนครับพี่ สามพัน ของผม ขอเวลา สองสาม วันนะเพิ่งเริ่มขายของ ยี่สิบเอ็ดกุมภานี่คือคุยล่าสุดวันไหนครับขอชัดๆพี่ หายไปเลยนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ได้ทวงหนี้พี่ผมให้หนี้ยกประโยชน์ผมพี่เอาไปเลย สามพัน ไม่เป็นไรพี่เอาไปเลยนั่งดูโหนกระแสวันนี้ผมรู้แล้วยังไงกว่าจะตกมาถึงผมผมมันเป็นเงินแค่ สามพัน คนอื่นเขาหลายหมื่นอย่างพี่บาสสตูดิโอเนี่ยก็คือล่าสุดไปแจ้งความแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ ตอนเนี้ยผมโทรหาพี่ตลกนะครับที่นามสกุลเชิญยิ้มเหมือนกันนะครับแล้วก็บอกว่าโหนี่ไปทั้งวงการแล้วยืมมาทั้งวงการแล้วมันป่นปี้ไปหมดแล้วคือพี่ต้องคิดในมุมกลับกันด้วยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคนที่เขาแบบมีปัญหาชีวิตเหมือนกับพี่อ่ะเขาจะทำยังไงพี่คิดแต่มุมของพี่เองอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นพี่อยากให้พี่คิดใหม่นะตั้งใจทำงานแล้วก็แบบคืนหนี้เขาหนี้นอกระบบด้วยนั่นก็ตามที่พี่หนุ่มกรรชัยบอกเลยบอกว่าเนี่ยไอ้หนี้นอกระบบพักไว้ก่อนและเอาไปคืนเขาก่อนได้ไหมหนี้ที่มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับพี่สามพันผมผมไม่ทวงหนี้นะไม่ทวงพี่เอาไปเลย
ก็เรียกได้ว่าทำเอาช็อกกันไม่น้อยค่ะ เมื่อเรื่องแดงขึ้นนะคะ ถึงขั้นตะลึงเลยกับจำนวนหนี้สิน และคนที่คุณจั๊กกะบุ๋มไปยืมเงิน ไม่รู้เลยว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงต่อนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะทาง TOP DARA ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหนี้ทุกคนด้วยนะคะ ที่ช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองต้องเดือดร้อน ขอให้คุณจั๊กกะบุ๋มค่ะคิดได้เร็วๆ แล้วก็ใช้หนี้คืนเจ้าหนี้อย่างครบถ้วนทุกคนด้วย ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ